สวัสดีค่ะเด็กๆ ภาษาไทยกับครูวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอักษรนำกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้ว่าอักษรนำเป็นอย่างไร เรามาเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียนกันก่อนดีกว่านะคะ เด็กๆท่องคำเหล่านี้แล้วก็ทำท่าทางประกอบตามครูนะคะ พร้อมนะคะ เข่าศอกมือ มือศอกศอกมือ เข่าศอกมือมือแก้มแก้มมือ เข่าศอกมือมือหัวหัวมือ เข่าศอกมือมือศอกศอกมือ เข่าศอกมือมือแก้มแก้มมือ เข่าศอกมือมือหัวหัวมือโอเคนะคะ เกมนี้ถ้าเด็กๆเรียนคลิปวิดีโอแล้วเด็กๆเมื่อยรู้สึกเมื่อยเหนื่อยหรือง่วงนอนเด็กๆก็สามารถที่จะเล่นได้นะเล่นกับน้องๆเล่นอยู่คนเดียวก็ได้นะคะจะได้ สดชื่นแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเรียนนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปดูว่า อักษรนำเป็นอย่างไร คำที่ใช้ในภาษาไทยคำบางคำผสมด้วยพยัญชนะต้นหนึ่งตัวนะคะอย่างเช่นตัวอย่างเช่น คำว่าแพทย์ คำว่าแพทย์พยัญชนะต้นคือพอพาน สระแอ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ ตัวสะกดก็คือทอทหาร ตัวการันก็คือยอยักษ์นะคะคำว่าปวด พยัญชนะต้นคือปอปลา สระอัว ไม่มีรูปวรรณยุกต์ตัวสะกดก็คือดอเด็ก ตัวการันไม่มี คำว่าจอบ พยัญชนะต้นคือจอจาน สระอไม่มีรูปวรรณยุกต์มีตัวสะกดคือบอใบไม้ไม่มีการันคำว่าน่องพยัญชนะต้นคือนอหนูสระอรูปวรรณยุกต์เอกตัวสะกดคืององูไม่มีการัน แต่คำบางคำในภาษาไทยนะคะ ผสมด้วยพยัญชนะต้นสองตัวตัวอย่างเช่น คำว่ากวาง พยัญชนะต้นกอไก่วอแหวนสระอาไม่มีรูปวรรณยุกต์ มีตัวสะกดงองูไม่มีการัน คำว่าเปลี่ยนพยัญชนะต้นคือปอปลาลอลิง สระเอีย รูปวรรณยุกต์เอกตัวสะกดก็คือนอหนู ไม่มีตัวการันคำว่าหมูพยัญชนะต้นคือหอหีบมอม้าสระอู ไม่มีรูปวรรณยุกต์ไม่มีตัวสะกดแล้วก็ไม่มีการันคำว่าสร้อยพยัญชนะต้นก็คือสอเสือรอเรือสระอ มีรูปวรรณยุกต์โท ตัวสะกดคือยอยักษ์แล้วก็ไม่มีการัน คำว่าเคราะห์พยัญชนะต้นคือคอควายรอเรือสระอรูปวรรณยุกต์ไม่มีตัวสะกดก็ไม่มีส่วนตัวการันก็คือหอหีบ คำว่าเฉพาะพยัญชนะต้นคือชอชิงพอพานสระอ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ไม่มีตัวสะกดแล้วก็ไม่มีตัวการันนะคะ ส่วนคำว่าอักษรนำอักษรนำก็คือพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกันผสมสระเดียวกันแต่อ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์โดยพยางค์ต้นจะออกเสียงเหมือนมีสระอะผสมอยู่เพียงกึ่งเสียง แล้วก็พยางค์หลังจะออกเสียงตามสระที่ผสมอยู่โดยจะมีวิธีออกเสียงจะขึ้นอยู่กับพยัญชนะตัวหน้าและตัวหลังนะคะดังต่อไปนี้นะ 1. คำที่มีอักษรนำที่อ่านออกเสียง แบบไหนนะ ออกเสียงเป็นสองพยางค์ก็คือพยางค์แรกจะออกเสียงพยัญชนะตัวที่หนึ่งผสมกับสระอะครึ่งเสียงพยางค์หลังจะออกเสียงพยัญชนะตัวที่สองผสมกับสระและพยัญชนะตัวสะกด ตามที่ปรากฏ ส่วนวรรณยุกต์ออกเสียงตามพยัญชนะตัวที่หนึ่ง ซึ่งลักษณะจะคล้ายกับมีหอนำอยู่และออกเสียงเหมือนหอนำดังตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆลองฟังเพลงนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ
เพลงอักษรนำ อักษรนามนั้นมีสองอย่างพวกหนึ่งพยางค์และพวกสองพยางค์เป็นอักษรกลางและสูงนำต่ำเดียวเป็นอักษรกลางและสูงนำต่ำเดียวหนูฉลาดเฉลียวอย่าเลวไหลให้ขยัน อยากอยู่ไหนอยู่อย่างไรไม่ไหววัน อยากอยู่ไหนอยู่อย่างไรไม่ไหววันสนุกสนานชวนกันมาเรียนคำอักษรนำ อักษรนามนั้นมีสองอย่างพวกหนึ่งพยางค์และพวกสองพยางค์เป็นอักษรกลางและสูงนำต่ำเดียวเป็นอักษรกลางและสูงนำต่ำเดียวหนูฉลาดเฉลียวอย่าเลวไหลให้ขยัน อยากอยู่ไหนอยู่อย่างไรไม่ไหวหวัน อยากอยู่ไหนอยู่อย่างไรไม่ไหวหวันสนุกสนานชวนกันมาเรียนคำอักษรนำ
เอาละค่ะ จากเพลงนะคะเด็กๆจะเห็นว่าอักษรนำเป็นยังไงอักษรนำนั้นมีหลายอย่างนะคะซึ่งตัวอย่างอักษรนำกลุ่มแรกก็คืออักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวซึ่งได้แก่ ขอไข่นำนอนเนนอย่างเช่นขณะ ขนมขมวดขยันชงนชนวนฉมวกฉลาดถะไหงถนนถวายทะเลถลายผงกผนังพยองผลิตผวา ฝรั่ง ฝรั่นสง่าสนุกสมุดสยามสระ สลับ สวาย ถ้าชอชิงนำก็อย่างเช่นคำว่าชะไหนฉมังฉลามฉลากฉลองเฉลยเฉลี่ยฉลู ถ้าเป็นถอถุงนำก็อย่างเช่นคำว่าถนัด ผงะ ผงาดผนึกผแนกผเยอ ถ้าเป็นขอไข่นำก็อย่างเช่น ขนุนขเหม็งขมีขมันขมับขยะขยายขยับขยำขย่ำขยี้ขยบขยื่นขโยกขโยง ส่วนถ้าเป็นสอนำก็อย่างเช่นคำว่าสงบสงวนสนานสนามเสนอสนองสมานเสมอสมองสมุน สมุด สมอสยายสแยะสลายสละสลากสลัวสลิดสลัด สวิงอย่างนี้เป็นต้นนะคะ กลุ่มต่อไปค่ะ คืออักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว เช่น คำว่า จมูกจรวดจวัก ตะหนุตลกตวาดประหลอดประหลัดองุ่น อนาถอร่อย ตลอดตลิ่งตะเลิด ตะโหนดตลับตลาดนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าพยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรต่ำ หรืออักษรตัวหลัง ไม่ใช่อักษรต่ำเดี่ยว ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงเสียงวรรณยุกต์ ปรากฏแต่รูปเป็นอักษรนำเท่านั้น แต่อ่านอย่างเดียวกับคำเรียงพยางค์ซึ่งเรียกว่าคำแบบเรียงพยางค์ซึ่งปัจจุบันในตำราบรรทัดฐานภาษาไทยแบบใหม่จะไม่นับเป็นอักษรนำนะคะตัวอย่างเช่น อักษรต่ำนำอักษรต่ำเดี่ยวคำว่าพนา พยา ชนิด อักษรสูงกลางต่ำนำไม่ใช่อักษรต่ำเดี่ยวได้แก่คำว่าเผชิญ นคร สภา สตังนะคะ เรามาลอง ทบทวนอักษรนำอีกกลุ่มหนึ่งกันว่า จะเป็นอย่างไรมาฟังเพลงจากเพลงนี้นะคะ
อักษรนำอักษรนำเด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมันออ่างนำมีอยู่สี่คำอย่าอยู่อย่างอย่าจำเอาไว้มีอยู่สี่คำอย่าอยู่อย่างอย่าอักษรนำอักษรนำเด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน หอหีบนำอักษรแปดตัวยิน หยิบแหวนรู้หอหีบนำอักษรแปดตัวนี้มี เหงื่อไหล อักษรนำอักษรนำเด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อักษรนำอักษรนำเด็กๆจำตัวนำสองตัวหนึ่งออ่างสองหอหีบอยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน
เอาละค่ะจากเพลงเมื่อสักครู่นี้นะคะเพลงเมื่อสักครู่นี้ก็คือ คำที่มีอักษรนำ อักษรนำแบบไหนอักษรนำที่อ่านออกเสียงเป็นพยางค์เดียว เช่นเมื่อหอนำอักษรต่ำเดี่ยวหรืออนำยอเสียงวรรณยุกต์ของพยางค์ตามเสียงตัวหอหรือตัวอที่นำแต่ไม่ออกเสียงหอหีบหรือออ่างนะคะ ดังต่อไปนี้ คำที่มีหอนำอักษรต่ำเดี่ยวงองูยอผู้หญิงนอหนูมอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนหรือออ่างนำยอยักษ์ตัวอย่างเช่นหอนำงอ งอกหงิกหงายแงนเหงา หอนำยอผู้หญิงเช่นหญิงย่าใหญ่ หอนำนอหนูเช่นหนึ่งหนักไหนหนาวหนูหนีนี่หนามหนอกหนัก แหนหนาหน้า หอนำมอม้าอย่างเช่นคำว่าหมูหมูหมาหมีหมวกหมวยหม้อหมอนเหม็นเหมือนหมอกหอนำยอยักษ์ก็อย่างเช่นหยุดแย่แย่หยอกหยอดเยี่ยวหยิกหยักหยามหยีหยิบหยาด หอนำรอเรือก็อย่างเช่นคำว่ารีรอรู้รา หรือเหรียญส่วนหอนำลอลิงก็อย่างเช่นหลับเหลาเหลือโหลหลุมหลายหลอกหลุดไหล แหละหลาหลวงส่วนหอนำวอแหวนก็อย่างเช่น หวังไหว้แหวนหวีหวายหวานแหวกหวานไหวหวัดเป็นต้นนะคะส่วนคำที่มีอนำยอมีอยู่แค่4คำนะคะได้แก่คำว่ายาอยู่อย่างอยากนะคะ อ่ะ มาลองฟังเพลงอนำยอกันอีกสักเพลงหนึ่งนะคะเพื่อเด็กจะได้ฝึกจำเพลงช่วยจำจะได้จำได้นะคะ พร้อมนะคะ
มาพวกเราเร็วไวไม่ชักช้า ที่คำนี้นะโอ้นำจำให้ดี อย่าอยู่น้องสนใจอดันใจไม่ทาทีอย่างละอย่างละนี้ดีคิดดูให้ดีโอนำโอนำมาพวกเราเร็วไวไม่ชักช้า ที่คำนี้นะโอ้นำจำให้ดี อย่าอยู่ต้องสนใจอดันใจไม่พาทีอย่างละอย่างละนี้ดีคิดดูให้ดีโอนำโอนำ มาพวกเราเร็วไวไม่ชักช้า สี่คำนี้นะโอ้นำจำให้ดี อย่าอยู่ต้องสนใจอ้อนั้นใจไม่ขาดดีอย่าไม่อยากคำนี้มีคิดดูให้ดีอ้อนำอ้อนำมาพวกเราเร็วไวไม่ชักช้า สี่คำนี้นะโอ้นำจำให้ดี อย่าอยู่ต้องสนใจอ้อนั้นใจไม่ขาดดีอย่าไม่อยากคำนี้มีคิดดูให้ดีอ้อนำอ้อนำ
เอาละค่ะ คิดว่าเพลงช่วยจำเหล่านี้จะช่วยให้เด็กๆได้จำเรื่องอักษรนำได้ง่ายขึ้นนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะว่าอักษรนำเป็นอย่างไรอีกนะคะ วิธีสังเกตอักษรนำนะคะ สรุปได้ก็คือ มองเห็นหอหีบหอนำอักษรต่ำเดี่ยว อย่างเช่นคำว่าหงายใหญ่หนีหยอกหรือแหวนหมดหลัง ถ้ามองไม่เห็นหอหีบก็จะเป็นอักษรสูงกลางนำอักษรต่ำเดี่ยว ก็อย่างเช่น ขยัน สนุก ตลก ประหลอด แล้วก็ อนำยอจะมีแค่4คำเท่านั้นก็คือ ยา ยู ยาง ยา นะคะ ก็หวังว่าเด็กๆจะเข้าใจง่ายขึ้นในเรื่องของอักษรนำนะคะ เอาละค่ะ เราไปดูกันต่อ ให้เด็กๆลองทำแบบฝึกหัดหลักภาษาไทยเล่ม1นะคะ หน้า 26 ถึงหน้า 27 แต่เดี๋ยวครูจะพาเด็กๆฝึกทำชุดที่ 6 ข้อ 1 กันนะคะ สัก 6 คำแล้วกันอ่ะ เปิดหนังสือไปพร้อมครูเลยนะคะ หน้า 26 ค่ะ คำแรกคำว่าแพทย์ คำว่าแพทย์พยัญชนะต้นก็คือพอพาน สระแอ มีรูปวรรณยุกต์ไหมคะ ไม่มีรูปวรรณยุกต์ ตัวสะกดก็คือทอทหาร ตัวการันก็คือ ยอ ยักษ์ คำที่สองคำว่าไขว้ พยัญชนะต้นก็คือขอไข่วอแหวน สระก็คือสระไอ รูปวรรณยุกต์โท ตัวสะกดมีไหมคะ ตัวสะกดไม่มี ตัวการันก็ไม่มีนะคะ คำที่สามคำว่าเฉลียง เฉลียงพยัญชนะต้น คือชอชิงกับลอลิง สระเอีย มีรูปวรรณยุกต์ไหมคะ ไม่มี ตัวสะกดในที่นี้ก็คือ งองู มีตัวการันไหมเอ่ย ไม่มีตัวการันนะคะ คำที่สี่คำว่าน่อง พยัญชนะต้นก็คือนอหนู สระอ รูปวรรณยุกต์เอก ตัวสะกดคืององู ไม่มีตัวการัน คำที่ห้าคำว่าความ พยัญชนะต้นคือคอควายวอแหวน สระอา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ ตัวสะกดคือมอม้า ตัวการันไม่มี คำที่หกคำว่า ไม้ พยัญชนะต้นคือหอหีบมอม้า สระอา ไม่มีรูปวรรณยุกต์ ตัวสะกดคือ ยอ ยักษ์นะคะข้อที่เหลือข้อ 7 ถึงข้อ 20 เด็กๆลองไปฝึกทำเองนะคะ ไปแจกคำสะกด ด้วยตัวเองลองทำดูนะคะ แล้วก็ไปทำหน้า 27 ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ